สวัสดีครับ วันนี้มาส่งรถ หนึ่งจุดเก้า นะครับผม Blue Power ปี สองพันสิบแปด นะครับผม เป็นรถตัวต่ำนะครับ คันนี้มาจัด remap step ศูนย์นะครับ อ่า มีวัด boost มี อุด อี จี อาร์ ด้วยครับผม งบหลักพันครับ แต่ได้ครบครับ ตายรถรอๆเลยครับ อันนี้มีท่อออกท้ายนะครับ มาดูรอบเป็นตัดครับ คันเร่งเบาๆครับ อ่า มาชมตอนวิ่งเลยครับผม